นะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเจ้านำโชคนะครับ สายพันธุ์ของเจ้านำโชคนะครับ พ่อนำโชคคือเจ้าดาวเหนือนะครับ ดาวเหนือเนี่ยเป็นลูกของเจ้าเพชรอุดรนะครับ แม่ชื่อดวงดีนะครับนำโชคนะครับ นำโชคอายุปัจจุบันนะครับ ประมาณ แปด ปีนะครับ ใกล้เคียงกับเจ้าทองดีนะครับนำโชคนะครับ ส่วนสูงจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ หรือ หนึ่ง ตันนะครับ จุดเด่นๆเลยของนำโชคนะครับ จะอยู่ที่เรื่องสีนะครับ สีออกดอกเลาสวยงามนะครับ ตามอัตลักษณ์ควายไทยนะครับ แล้วก็จะเด่นเรื่องความสูงนะครับ มีความสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนนะครับ แล้วก็ความยาวของลำตัวนะครับ จะมีลำตัวค่อนข้างยาวมากนะครับ แล้วก็มีกล้ามเนื้อคอที่หนานะครับ มีแนวสันหลังที่ตรงนะครับ สังเกตนะครับ แล้วก็ท้ายที่สวยนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เด่นเรื่องลึงกระชับนะครับ ตัวนี้ลึงค่อนข้างกระชับนะครับ มีไข่ที่สวยนะครับนี่ครับสองก้อนเสมอกันนะครับสองลูกเสมอกันนะครับนี่ครับ สีดอกเราสวยมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เด่นนะครับ หางยาวนะครับนำโชคนะครับ จะมีวงเขาเป็นตกกันช้อนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ หน้าที่สวยนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตาตาแต้มนะครับ นี่นะครับ มาสังเกตใกล้ๆนะครับ ตาแต้ม แก้มจ้ำนะครับ นี่นะครับ อ่องคอขาวนะครับ ตัวนี้มีสองอ่องนะครับโชคนะครับ เหมาะสำหรับแม่พันธุ์ที่ตัวเล็กนะครับ ความสูงไม่มากนะครับ ตัวนี้เด่นเรื่องความสูงนะครับ จะช่วยปรับโครงสร้างของแม่พันธุ์เกษตรกรนะครับ แม่ที่ร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับ เหมาะกับนำโชคนะครับ กับแก้เรื่องความยาวของลำตัวนะครับ เกษตรกรท่านใดที่มีแม่พันธุ์ที่ลำตัวค่อนข้างสั้นนะครับ เอานำโชคไปพัฒนาได้นะครับ จะได้ทั้งเรื่องความสูงและความยาวของลำตัวนะครับ กล้ามเนื้อคอที่หนานะครับ กับจุดเด่นๆเลยคือสีนะครับ สีดอกเราที่สวยงามนะครับ แล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ